สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์ deck ตามสั่งนะวันนี้ก็จะมาพบกับ deck ของ Messianic Lord Blaster นะครับ กับความสามารถที่จะตีได้ถึง หก Critical เลยนะ หก Critical เลยนะครับ แต่ก็ด้วยเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะจำกัดอยู่เหมือนกันนะเอาเทตัวนี้มาอยู่ตรงกลางแล้วกันอ่านเทคง่ายกว่าหน่อยนะ ใน turn คุณนะ ถ้ามีเงื่อนไขคือจะต้องมี Blaster ในชื่อการ์ดที่แตกต่างกัน หก ใบนะครับ unit นี้จะได้บวก power และ critical เพิ่มขึ้นตาม critical และ power พื้นฐานของ rear guard ของเราทั้งหมดนะ ก็ตามพลังพื้นฐานนะ ก็จะได้บวก power ไปไปเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นท่าพื้นฐานก็จะได้บวกทั้งก็จะได้บวก power นะ ก็ถ้าไม่รวม force นะก็จะได้ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ใบนี้เป็นตัว boost เนี่ย ก็จะเพิ่ม power ได้อีก แปดพัน นะ ก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่น ถ้าไป boost เลยนะ ก็ boost เลย boost ก็จะได้ boost boost หมื่นสี่นะ เพราะว่ามีความสามารถที่จะทำให้ได้ boost นะ หมื่นสี่ก็เจ็ดหมื่นเก้าบวกอีก แปดพัน ก็เป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน นะ แต่ยังไงก็ตามนะ พลัง ห้าหมื่น หกหมื่น นี้ยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ไม่การ์ดด้วยการป้องกันธรรมดาอยู่แล้วนะนะเจ็ดหมื่นกว่าบาทเจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นนะก็ไม่การ์ดด้วยป้องกันธรรมดาอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องการ์ดด้วย พี จี อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ กับความสามารถนี้นะก็จะได้บวก cri นะก็ประมาณหก cri นะถ้าเกิดติด formation นะครับก็หก cri แล้วก็มีความสามารถที่ช่วยเพิ่มการ์ดในสนามด้วยนะคือเมื่อเรา drive check พบการ์ดที่มา call Blaster นะจะสามารถ call ลงช่องว่างได้นะก็เรียกว่าค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะจะต้อง call ลงเฉพาะช่องว่างนะไม่สามารถที่จะตีทำรอบได้นะครับ แล้วก็ skill นะอย่าลืมนะว่าจะต้องเป็น Blaster ที่ชื่อแตกต่างกันนะสองใบนี้นะ Blaster หน้าตาไม่เหมือนกันก็จริง แต่ชื่อเหมือนกันนะจะไม่สามารถนับกันได้นะอ่ะอย่าลืมนะครับบอกก่อนนะก็ใน Blaster ของชุดนี้นะก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก แบบพอดีเป๊ะนะหกแบบพอดีเป๊ะนี่นี่แล้วก็นี่หกแบบพอดีเป๊ะเนอะแล้วก็มี Blaster อีกแบบหนึ่งเนะที่เป็นการ์ด promo นะครับก็จะเป็น เจ็ด แบบก็สามารถที่จะเลือกมาใส่ได้นะแต่ข้อเสียของ Blaster อีกแบบหนึ่งที่เป็น promo นี้คือไม่สามารถที่จะลงเองจากมือได้เนอะจะต้องอาศัยการได้เช็คดวงนะเพราะว่าการที่เป็นเกรดสี่เนอะต้องต้องได้เช็คดวงนิดนึงนะครับว่าจะเช็คเป็น Blaster ได้หรือเปล่านะเพราะว่าจะเป็นเกรดสี่ก็ตามนะแต่ถ้าได้เช็คเนี่ยพบใบนี้ก็สามารถที่จะ call ลงในช่อง rear guard ได้เลยนะโอเค อันนี้ก็เป็น Blaster กับ Messianic Lord Blaster นะยังไงก็แน่นอนนะสองแบบนี้ก็ใบเดียวกันนะใส่สี่ใบนะอืม อ่ะต่อไปเป็นตัวเกรดสามนะครับ เกรดสามมีอยู่เท่านั้นนะอ่ะมาดูเกรดสี่นะ เกรดสี่นะแอดมินเลือกใส่ Arc Saver ใบหนึ่งกับเลือกใส่ X c a l Page นะครับสองใบนะครับ Arc Saver นะข้อดีนะข้อดีก็คือมีของ Blaster Javelin นะ Blaster Javelin นี่ Blaster เอ่อ Blaster Arrow นะสามารถทิ้งการ์ดนะเมื่อมี Blaster สามใบนะทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือแล้วหา Arc Saver จากกองการ์ดขึ้นมือได้นะแต่ Arc Saver ก็คือ Arc Saver นะไม่ได้ติด Blaster ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้ในการนับนะนับ Blaster ของ Messianic Lord ได้นะแต่ข้อดีก็คือเรามี skill นะยืนหมื่นสี่นะแล้วมี skill ที่บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับจ่ายต้องต้องลงสนามอย่างเดียวนะเออไม่ใช่ active นะเมื่อลงสนามแบบจ่าย soul blast กับ counter blast อย่างละสามนะเลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster จากกองการ์ดนะครับจาก drop zone จาก soul นะและ damage zone นะไม่เกินอย่างละไม่เกินหนึ่งใบนะครับขึ้นมือได้แล้ว call การ์ดเหล่านั้นลงในช่อง rear guard ได้นะก็ได้ call เติมสนามได้ถึงสามใบนะครับแล้วมี Gift Force ด้วยแล้วก็จ่ายสาม counter blast เนอะยังไงนี่เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นข้อจำกัดอยู่เหมือนกันเนอะก็จ่าย counter blast เนี่ยเพราะฉะนั้น counter blast สามเนี่ยแล้วเลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster จาก drop zone จาก soul นะหรือว่าจาก damage zone เนี่ยฉะนั้นการ์ดที่เป็น Blaster ใน damage zone เนี่ยไม่สามารถเลือกการ์ดคว่ำได้นะมือบอกก่อนนะการ์ด Blaster ใน base zone ไม่สามารถเลือกที่เป็นการ์ดคว่ำได้เพราะการ์ดคว่ำไม่มีไม่มีไม่มีชื่อ Blaster เนอะการ์ดคว่ำก็ไม่มีชื่อ Blaster ก็จะไม่สามารถที่จะใช้ความสามารถนี้ได้นะครับโอเคนะให้ให้ทราบก่อนนะก็คือยังไงก็ต้องสี่สี่ damage นะแล้วก็ทำการ heal หนึ่งได้นะก็จะเป็นการเพิ่มสนามนะอันนี้ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับให้ Blaster Arrow ไว้ search ได้แล้วก็สามารถปั๊ม force ได้นะส่วนใบหนึ่งครับกับ Excalibur the Blaster นะใบนี้ประโยชน์หลักๆ คือเอามาใช้ความสามารถของ Messianic เลยนะครับก็เน้น Messianic เลย ความสามารถของตัวเองเนี่ยก็เก่งอยู่เหมือนกันนะลงสนามนะจะสามารถลงสนามมันเป็นข้อเสียนะจะทิ้ง soul ทั้งหมดลง drop zone จนเหลือ soul หนึ่งใบนะครับและถ้าการโจมตีใน turn นี้นะจะต้องโจมตีคู่แข่งทั้งหมดนะ unit คู่แข่งทั้งหมดก็คือตี rear guard ด้วยนะแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับนำการ์ดในมือเราสองใบเข้าสู่ soul และ retire unit นี้นะครับและทำการ ride ต้องเป็น ride Blaster Blade นะในช่องช่องจาก soul นะในช่อง van นะ ride ไปแล้วก็ ride ในสภาพ stand นะครับแต่ถ้าเกิด ride ไม่ได้ก็แพ้ทันทีนะถ้าเกิดว่าเราจะเล่นท่านี้เราต้องมี Blaster Blade อยู่ด้วยนะไม่มี Blaster Blade อยู่มันก็จะแพ้นะก็เรียกว่าเป็นท่าปิดเกมถ้าอยากจะใช้นะก็มีตัวเลือกให้แต่แนะนำว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเล่น Messianic ดีกว่านะ โอเคนะครับอ่ะไปแล้วนะ ต่อไปเป็นเกรดสองนะครับ เกรดสองของเรานะ นี่นะกับ Blaster ทั้งสามแบบนะครับ Blaster Rapier นะ Blaster Rapier ก็จะมีสองแบบนี้นะ นี่สองหน้า เป็นหน้ามิสกิกับหน้า Blaster Rapier นะแล้วก็ Blaster Blade นะ Blaster Blade ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ มีมีหลาย art มากเลยนะ อันนี้ Blaster Blade เหมือนกัน นี่คือ Blaster Blade เหมือนกันนะ แล้วก็ Blaster Arrow นะครับ Blaster Arrow ก็จะมีสองภาพนี้ อ่านี่นี่ถ้าเกิดใครดูอ่านก็จะเป็นโครินใช่ไหม อืมก็ Blaster ทั้งสามแบบนะ Blaster ที่เก่งที่สุดนะ ที่แอดมินคิดว่าดูดูดีที่สุดก็คือเป็นของ Blaster Rapier นะ ตี Vanguard เนี่ยสามารถ สามารถดูไว้บนสุดจากกองการ์ดได้นะอ่าดูบนสุดจากกองการ์ดได้ จะไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้นะครับทำให้เราสามารถคำนวณได้เลยว่าเราจะใช้ นะเราจะใช้ การ์ด ที่ใดนะในการบุกหรือการรับอะไรยังไงก็ได้นะเรียกว่าเป็นเป็นใบที่เก่งมากๆเลยนะครับ นะก็ ถ้าเกิดเป็น Blaster ที่เราขาดอยู่เนี่ยไปแปะไว้บนกองเนี่ยสามารถคำนวณได้เลยนะว่าเราสามารถตีปิดเกมได้หรือเปล่านะแล้ว power นะ power จะบวกอีก หมื่นห้าพัน ด้วยนะถ้าเกิด unit ครบหกใบเนี่ยก็เรียกว่าก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะแต่ skill ล่างได้ใช้อันนี้แต่หกใบมันก็ค่อนข้างยากเขาจะยืนถึง สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับ โอเคอ่ะ Blaster Blade เนี่ยแล้วก็อันนี้ Blaster Arrow นะครับ Blaster Blade ก็ไม่ต้องเอาไม่ได้ไปอธิบายเยอะนะ อ่ะต่อไป Blaster Arrow นะครับถ้าเรามี Blaster หกใบเนอะ unit เหล่านั้นจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการคู่แข่งนะจะต้องทำการตีอย่างเดียวนะอ่าต้องทำการตีอย่างเดียวถ้ามีหกใบแล้วนะครับแล้วก็เมื่อลงสนามนะเมื่อลงสนามถ้าเรามี Blaster ใน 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 unit ในสนามนะในช่อง ช่องไหนก็ได้นะช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับรวมกันสามใบหรือมากกว่านะสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือหา Arc Saver Dragon นะจากกองการ์ดนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สลับกองการ์ดได้นะครับว่าเราสามารถใช้ skill ของ Arc Saver Dragon ได้นะครับ โอเคอ่านี่ก็เป็นเป็นยังไงก็ใส่อย่างละสี่นะ นี่อย่างละสี่ อืม อืมก็มีหลาย art นะก็อย่าสับสนนะเล่นถ้าแอดมินเล่น จัดใหม่ๆเล่นก็มึนเหมือนกันว่าอันไหนคือตัวไหนกันแน่นะไม่ใช่ นี้นี่คือ Blaster Arrow ฝั่งนี้นะ ใส่ภาพเยอะจำภาพไม่หมดนะอันนี้ Blaster Rapier นะโอเค อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นเกรดสองอีกแบบหนึ่งที่แอดมินเลือกมาใช้นะกับผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิทริลนะครับเมื่อลงสนามจากมือนะจะสามารถหาเกรดสองนะครับจากกองการ์ดของเรานะหาได้เลยนะครับไม่เกินหนึ่งใบพอลงช่อง rear guard ได้นะแล้วก็สลับกองการ์ดเราได้นะครับก็สามารถหา Blaster ที่เราขาดมาได้ทันทีเลยนะเรียกว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหาได้ หาได้หนึ่งตัวเลยนะก็เรียกว่าดีกว่าการ์ดจั่วอื่นๆนะบางคนใส่พวก การ์ดจั่วนะแต่แอดมินว่าจั่วมาแล้วจั่วมาทำไมอ่ะถ้าไม่จั่วเราได้ trigger มันก็หรือว่าจั่วได้เซอร์ซ้ำอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะสู้จ่ายเพิ่มอีกหนึ่ง soul blast เลยนะ แล้วได้ของแน่ๆนะแอดมินว่ามันโอเคกว่านะนะจ่ายเพิ่มไปเลยแล้วก็ได้ของแน่ๆนะแอดมินว่าโอเคกว่านะครับอันนี้ก็อยู่ในชุดของ V-B ศูนย์ หนึ่ง นะก็ไปหามาใช้กันได้นะครับ โอเคเป็นเกรดสองนะต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งก็มีอยู่สองแบบนะนี่ นะ Dagger นะครับกับ Javelin นะครับ Dagger กับ Javelin Javelin นี้ก็มีความสามารถที่อา Javelin ก่อนนะ ถ้ามี ถ้า boost นะถ้า boost แล้ว Vanguard เป็นสองใบนี้นะไม่สามารถเอาไปใช้กับสายอื่นได้เลย <laughs> นะถ้า boost นะครับจะได้บวก power สองพัน นะแล้วก็เมื่อ unit นี้ boost นะครับ ถ้าครบหกใบนะจะ retire นะคู่แข่งจะต้อง โดน retire ใบใบหนึ่งนะก็คือโดนบายอ่ะนะเป็นความสามารถแบบนารุคามินะจะบายแถวหน้าของคู่แข่งได้นะครับ อ่าต่อไปครับกับ Blaster Dagger นะครับก็เป็นตัวหนีนะเมื่อ เมื่อครบหกใบนะทุกใบจะได้ boost นะถ้าครบหกใบทุกใบจะได้ boost ในกรณีที่เราจะ เราจะปิดเกมแล้วมีครบหกใบเนี่ยนะเราสามารถใช้ boost ได้นะเอาถ้า boost ที่แรงที่สุดก็คือเอา Excalpade นะมา boost ให้ van นะแต่ถ้าเกิดไม่ครบหกใบมันก็จะ boost ไม่ได้นะมันก็ทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะแล้วก็ต่อไปครับถ้าเรามี unit ที่มี คำว่า Blaster นะที่เป็น van นะถ้า Vanguard ตี hit ก็เอากลับขึ้นมือได้นะเท่ากับว่าเราเอาไปอยู่แถวหน้าได้แล้วก็ขู่ hit Vanguard แล้วเราสามารถที่จะหนีขึ้นมือได้นะครับเอามาวนนะเอามาวนการเล่นของเราได้นะครับ โอเคมีเกียรติหนึ่งอีกสองใบนะที่อยากจะนะที่เหลือช่องนะมีใบนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับกับ คลาวด์แลนเซอร์กมอริสนะครับเมื่อลงสนามนะนำการ์ดเกรดสองจาก drop zone ของเราไม่เกินหนึ่งใบนะวางไว้บนหรือล่างก็ได้นะ วางไว้บนหรือล่างก็ได้นะครับ กรณีที่วางไว้บนกาอองการ์ดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ combo กับ Messianic Lord Blaster ได้นะโอเคไหมนะก็ถ้าไว้บนกองการ์ดเนี่ยบวกหมื่นก็จริงแต่เราก็ อยากจะขอให้มันครบหกอ่ะอยากจะขอให้มันครบหกยังไงเกรดสองเราตก drop ไปนะโดนตีโดนตายไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปไว้บนกองการ์ดได้นะครับแล้วพร้อมที่จะเป็น Messianic Lord Blaster เนี่ยตีแล้วก็ทำการเช็คมาเป็นเกรดสองที่เราต้องการได้นะเพราะว่าเกรดสองที่เป็น Blaster มีอยู่สามแบบเลยนะก็เรียกว่าก็ อีกเหลือขาดอีกสองแบบก็เป็นที่เป็นเกรดหนึ่งนะเกรดหนึ่งนี่ก็เรียกว่าจะต้องต้องจั่วเองนะครับถ้าเกรดสองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวช่วยได้นะมีมิทริลนะกับมีกมอริสนะครับที่เอามาเป็นตัวช่วยในการ เปิด skill ได้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง decklist นะครับที่แอดมินจัดนะ ก็ลองไปปรับแก้ไขกันดูได้นะครับ ก็ trigger นะ ใช้ draw trigger แปดใบนะ ใช้ draw trigger แปดใบนะครับ แล้วก็ใช้ชุดหลักๆนะครับ ก็จะเป็นชุดของ V E B นะ V E B ศูนย์หก นะ V E B ศูนย์หก สี่กล่องนะก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็ต้องไปหาการ์ดเสริมจากชุด ศูนย์หนึ่ง นะครับนะการ์ดมาเปลี่ยนนะชุด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็การ์ด promo อีกสองแบบ ถ้าเกิดใครหา promo นี้ไม่ได้นะก็สามารถที่จะใช้การ์ดจากชุดเริ่มต้นนะเช่น พวกอเลนนะอเลนที่จะใช้ความสามารถในการจั่วการ์ดได้นะ อืม โอเค แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็สามารถสาหาซื้อแยกใบได้นะแล้วก็มีอีกใบหนึ่งนะที่แอดมินแนะนำนะครับนะแต่ก็หายากอยู่เหมือนกันนะใบนี้นะครับกับอันนี้นะครับกับมิโกะแห่งทะเลสาบ ไลเอ็นนะครับเมื่อลงสนามจ่าย soul หนึ่งครับจะได้จั่วหนึ่งใบและทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือนะทำให้เราสามารถทิ้งการ์ดนะในกรณีที่ <laughs> เมสเซียนิกหรือว่าพวกเกรดสี่อะไรเงี้ยขึ้นมือมานะ ขึ้นมือมานะเราสามารถที่จะเปลี่ยนของ เปลี่ยนของออกไปได้นะถ้าเกิดการ์ดซ้ำอย่างนี้ขึ้นมือมาก็เปลี่ยนการ์ดออกไปได้นะครับอันนี้ก็ถ้าหาได้ก็ เอาไปใช้ได้นะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับกับแมสเซยานิกหลอดบาร์เตอร์นะก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้แอดมินโอปอสวัสดีครับ